ไม่เป็นไรครับน้องชาย
ครับผม
ต่อยดีมาก
ครับ
เป็นไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างครับกับกับเกมการชกในวันนี้
ก็เหนื่อย เหนื่อยครับไฟนี้
อืม
คือเราแบบ มีอาการเจ็บขาซ้ายมาหลายปีแล้ว
อืมเป็นเป็นอาการที่มัน
เราคือ
ยังไม่หายดีหายสนิทอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เคยซ้อมเตะขวาอย่างเดียว
อืม
แต่ก็ ไม่เกี่ยวครับคือคู่ต่อสู้เขาเก่งจริง
อืมช้าเขาก็เขาก็มีมีฝีมือเขาอยู่แล้วเนาะ อ่าในมุมของเราเกมการชกวันนี้เรารู้สึกพอใจมากน้อยแค่ไหนครับน้อง
ก็ ก็ช่วงสามยกแรกก็ยังยังมั่นใจอยู่
อืม สามยกมั่นใจ
ครับผมแต่ก็นั่นแหละครับตามเกม
ตามเกม
แพ้ก็คือแพ้ครับ
ครับก็ยอมรับคำตัดสิน
คือเขาเขาก็เขาก็เก่งจริง
มุมมุมมองของเราคิดว่ารูปเกมเราเสียเปรียบไหมครบห้ายกครบยกไปแล้วเนี่ย
ผมจะมองว่าสูสีครับ
อืมอืมออกไหนก็ได้อะไรประมาณเนี้ยเนาะอยู่ที่มุมมอง
แต่ก็ ก็แล้วแต่กรรมการแต่เขา
พูดถ้าพูดก็ตามตรงคือเรามาเยือนเขานะ
ครับ
ต่อยในบ้านเขาประมาณนั้น เอาถือว่าทำหน้าที่ได้ดีเชื่อเหลือเกินว่าแฟนมวยชาวไทยยังไงก็ต้องเชียร์เราต่อไปแน่นอนมีอะไรจะพูดกับแฟนมวยหน่อยครับน้อง
ก็ขอโทษแฟนมวยชาวไทยแล้วก็ทั่วโลกครับที่ ไฟต์นี้ทำไม่สำเร็จครับขอบคุณครับไฟต์หน้าขอแก้มือใหม่
เป็นกำลังใจให้ครับน้องสู้ต่อไปครับผม